สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube Bigglive facebook.com/biglivebox และเว็บไซต์ itcoolgang.com นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวมือถือจากทาง Sony ครับ กล่องขาวขนาดนี้นั่นคือรุ่นนี้ครับ Xperia 5 Mark II แล้ว การเดินทางของเจเนอเรชันที่ 2สำหรับมือถือจิ๋วที่มีศักยภาพที่ดี มาดูกันว่าราคา 25,900 บาทเนี่ย คุณจะได้อะไรบ้าง แล้วก็มีข้อดีข้อเสียที่ต้องปรับปรุงอย่างไรบ้างครับ เรามาดูภายในกล่องกันนะครับสำหรับ Sony Xperia 5 Mark II ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ นอกจากตัวเครื่องที่ออกมาแล้วไม่ต้องถามหาเคสนะครับว่า Sony มันไม่ให้อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับเล่มนี้มาให้ครับ แล้วก็ข้างในนี้ครับก็จะมีนี่ครับมีหูฟังนะครับ มีหูฟังมาให้มีอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ แล้วก็มีสาย USB Type C นะครับ ก็ง่ายๆครับตามสไตล์ญี่ปุ่นเขาก็จะมีให้เรียกได้ว่าค่อนข้างครบในการให้คุณได้เลือกใช้แล้วนั่นเองครับ สำหรับตัวเครื่องนะครับ Xperia 5 Mark II นะครับ ก็จะมีขนาดหน้าจอที่อยู่ในระดับประมาณ 6 นิ้วนิดๆนะครับ เพราะว่าความยาวของ body ของมันนั่นเองครับ ก็เป็น OLED นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะแสดงผลได้ดีมาก เดี๋ยวไปดูกันว่าในส่วนของการแสดงผลวิดีโอนั้นเป็นอย่างไรกันนะครับ แต่ระหว่างนี้ผมจะให้คุณดูด้านข้างกันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูหน้าจอในตอนหลัง ฝั่งซ้ายก็จะมีช่องใส่ซิมนะครับ ซึ่งวิธีการเอาออกมานั้นง่ายมากนะครับ ก็คืองัดแบบนี้นะครับ แล้วก็ออกมาแล้ว มันจะรองรับตัวของ Nano SIM 2 ช่อง แล้วก็เป็น Memory เป็น Micro SD นะครับ สามารถสลับได้เลยนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีปุ่มแบบสารพัด เรียกว่าสารพัดปุ่มเลยดีกว่านะครับ ก็จะมีปุ่มปรับเสียง ปุ่ม power พร้อมระบบสแกนลายนิ้วมือ ปุ่ม voice assistant นะครับ กดแล้วสั่งงานด้วยเสียง แล้วก็ปุ่มชัตเตอร์นะครับ สิ่งที่สังเกตก็คือว่าความเรียบของปุ่มนั้นโอเคมาก เพียงแต่ว่ามันแค่แตะเนี่ยมันก็เรียบลงไปทำให้รู้สึกว่าเอ้ยปุ่มมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ถือว่าเป็นความเซอร์ไพรส์ของมือถือเรือธงระดับ 25,000 นะครับ เพราะว่ามีช่องเสียบหูฟังมาให้แล้ว ด้านล่างนะครับ ก็จะมีตัวของ USB Type C พร้อมกับไมโครโฟนนะครับ แต่วันนี้จะมีไมโครโฟนทั้งหมด 2 จุดนะครับ ช่วยลดในการเกิด ambient นะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตให้ดีนะครับ ด้านหน้าของตัวเครื่องเนี่ยจะมี earpiece แล้วก็จุดหนึ่งก็คือลำโพงนะครับ ก็เท่ากับลำโพงสเตอริโอ 2 จุดนั่นเองด้านหลังนะครับเป็นกระจกนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไอ้ด้านหลังเนี่ยมันก็จะมีความเงาและความสะท้อนแสงอย่างมาก พร้อมกับกล้องหลังทั้งหมด 3 ตัวเป็นเลนส์ของ Carl Zeiss นะคะ T-Star แล้วก็จะมี Color Sensor พร้อมกับ LED Flash นะครับ โดยภาพรวมแล้วถือว่าค่อนข้างจับได้ง่ายนะครับทีนี้ผมค้างเรื่องของกล้องไว้เนาะก็เดี๋ยวไป ขออภัยครับทีนี้ผมค้างในเรื่องของหน้าจอเอาไว้ทีนี้ผมได้ค้างเรื่องของการแสดงผลหน้าจอไว้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปตัวอย่างกันดีกว่าครับ มาดูในเรื่องของฟีเจอร์กันนะครับ ข้อขอแนะนำ Sony Xperia 5 Mark II มาพร้อมกับ Android 10 แล้วก็ Pure Google นะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรมาให้เลยนะครับ ก็เนี่ยสามารถยังคงมี Nearby Share แต่สิ่งที่ผมสังเกตก็คือตัวของ Screen Recording หายไปนะครับ ก็คือไม่มี แล้วก็ยังคงเป็น Android แบบเต็มขั้นนะครับ มีฟีเจอร์ให้ประมาณนี้นะครับ ที่เป็นแอปนะ แล้วก็จะมีฟีเจอร์เกี่ยวกับเล่นเกมเช่นเกม Enhancer นะครับ ซึ่งเกม Enhancer เราทำอะไรได้บ้างก็คือสามารถที่จะ อันนี้บันทึกหน้าจอได้นะครับสำหรับเกมนะครับ ก็จะบันทึกผ่านตัวของข้างใน แล้วก็จะมีเรื่องของการปรับประสิทธิภาพเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็จะมี Multi Windows Switch นะครับ เราสามารถที่จะเลือกแอปพลิเคชัน แล้วก็สวิตช์ได้จากตรงนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับก็จะมีโหมดต่างๆของ Sony นะครับ เป็นในเรื่องของ Setting of Stamina Mode นะฮะ นี่เดี๋ยวมาหนึ่งเพราะว่าเครื่องมันเป็นแนวนอนนะฮะ ก็จะมีเรื่องของการเชื่อมต่ออุปกรณ์ ปรับเรื่องของความสว่างเป็น High Frame Rate ก็คือตัวนี้ รองรับหน้าจอ 120 Hz นะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคมาก แล้วก็เลือกคุณภาพในการแสดงผลภาพว่าจะเอาแบบไหนเอาวิ่งแบบ Creator Mode ไปเลย หรือจะเป็นธรรมดาโหมดก็ได้นะครับ เป็นออโต้ในการเข้า Creator ก็ได้ แล้วก็จะมี Adaptive Brightness นะครับ ระบบปรับความสว่าง แบบอัจฉริยะ แล้วก็มีธีม Dark Mode มาให้ แล้วก็มีค่อนข้างเยอะนะครับของเล่นของมันค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะมีเรื่องของ Audio นะครับ Audio ก็จะมีเรื่องของ Dynamic Vibrate นะครับหมายความว่าถ้าเวลาเราเปิดเพลงอยู่เนี่ย ถ้าเครื่องมันจับได้ว่าจังหวะเบสมาก็จะมีระบบสั่นมาให้นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นธรรมดาทั่วไปละ ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ ของมือถือตัวนี้ นะครับ ก็ถือว่า ปรับได้เยอะ ปรับได้มีและมีคุณภาพ แล้วก็ยังสามารถที่จะปรับในระบบของเสียงยังรองรับ Dolby Atmos นะครับ แล้วก็ DSEE Ultra นะครับ Ultimate ก็คือตัวนี้มันจะมี ในเรื่องของการปรับคุณภาพเสียงให้สูงขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีของ AI นั่นเองครับ ก็แน่นอนว่า Sony เขาจะเน้นเรื่องของคุณภาพเสียงและเรื่องของ การแสดงผลหน้าจอเป็นหลักมากกว่า ส่วนกล้องนั้นก็ถือว่าทำงานได้โอเค เพราะว่ามีฟีเจอร์ต่างๆค่อนข้างเยอะแยะมากมายก่ายกอง เดี๋ยวไปดูกันว่าฟีเจอร์กล้องมันมีอะไรบ้าง สำหรับกล้องนะครับ Sony Xperia 5 Mark II นั้นก็ติดตั้งกล้องมาให้หมด 3 ตัวได้แก่ Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล เลนส์หลัก 12 ล้านพิกเซล และ Telephoto 3 เท่า 12 ล้านพิกเซล พร้อมกับ Color Sensor แล้วก็ LED Flash ครอบอยู่บนเลนส์ Carl Zeiss P-Star ส่วนด้านหน้านะครับก็จะมีกล้องขนาด 8 ล้านพิกเซลนะครับมาให้ก็เป็นเลนส์ Carl Zeiss เช่นเดียวกัน กล้องนั้นจะแบ่งเป็น 2 โหมด ขอเริ่มจาก auto ก่อนนะครับ auto ก็จะมีระบบ Scene Detection แล้วก็จะมีข้างบนที่สามารถปรับได้ ในภาพนิ่งเราสามารถปรับละลายหลังได้นะครับ แล้วก็เลือกเอฟเฟกนะครับที่เป็นการปรับโทนสีของภาพเอง รวมไปถึงอัตราส่วนของภาพสามารถปรับได้นะครับ แล้วก็มี LED flash มาให้นะครับ พร้อมกับระบบลบแสงสีแดงจากตาของคุณนะครับ แล้วก็จะมีฟีเจอร์ทั้ง moving object ก็คือตัวของการจับเรื่องของการเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็ auto capture ถ่ายภาพเอง Touch capture ก็คือแตะหน้าจอแล้วถ่ายนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยสำหรับลูกเล่นแค่เอาโหมดธรรมดานะฮะ แล้วก็กล้องนี้ตัวนี้ยังรองรับวิดีโอ HDR ด้วยนะฮะ ก็ทำให้ภาพนั้นนะมีความสว่างมากขึ้น ดูโหมดอื่นๆกันนะครับ ก็จะมีโหมด Photo Pro มี Google Lens มี Slow Mo มี Portrait นะครับ Portrait Selfie ก็คือการทำให้เราสามารถปรับ Portrait ได้ แล้วก็มีปรับเรื่องของ Creative Effect แล้วก็ Panorama นะครับทีนี้เอามาเข้าไปที่ตัวนี้ก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้จะผลักมากล้องหน้า แล้วก็จะมีจุดเด่นก็คือเราสามารถปรับกราม ปรับดวงตา ปรับเรื่องของความสว่าง ปรับความ blink แล้วก็ปรับเรื่องของความนัวนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูที่โหมดอื่นกันบ้างนะครับ เรื่องของ Creative Creative ก็จะเป็นเรื่องของการเลือกเอฟเฟกนะครับและเอฟเฟกมันจะเป็นอย่างไรนะครับทีนี้ผมจะซูมออกไปแป๊บหนึ่ง ให้คุณดูได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ โดยผมจะส่งไปที่ดอกไม้นะฮะ เหมือนเดิม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตัวของภาพนะครับ ถ้าเรากดนี้ปุ๊บก็จะมีเอฟเฟกให้เลือกค่อนข้างเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะ นี่ แล้วก็ออกอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นโหมดพวกพาโนรามานี้ก็คงคุ้นๆอยู่แล้ว แต่ไม่มี Time Lapse นะครับ น่าเสียดาย โหมดหนึ่งถ้าสนใจก็คือโหมดกล้องโปร อันนี้คือเรียกว่ายกจาก Sony Xperia พวก ตัว top มาอันนี้ก็คือตัวท็อปอยู่แล้วก็คือ 1 Mark II หรือถ้าจำไม่ผิดก็คือกล้อง Alpha ครับกล้อง Alpha เลยนะฮะ ก็สามารถที่จะเลือกเลนส์เลือกเรื่องของ Auto Focus เรื่องของ ISO อะไรต่างๆได้แถมยังเลือก RAW ไฟล์ได้ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยทีเดียว และที่สำคัญคือโหมดนี้ครับ Cinema Pro อ่ะถ้าเมื่อกี้ภาพนิ่งไปอันนี้คือวิดีโอนะครับ เราสามารถที่จะ แตะ แล้วก็ ทำอะไรต่างๆได้จะสร้างโปรเจกต์มันก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกที่หลังอะไรเงี้ย ได้หมดเลย แต่ว่าถามว่าถ้าคุณไม่ได้เป็นมือโปรอะไรมากมายโหมดดีแทบไม่ต้องยุ่งเลยครับ มันค่อนข้างที่จะยุ่งมากๆในการใช้งานจริง มากกว่าที่จะอำนวยความสะดวกให้คุณ ถ้าสมมติว่าเป็นโหมดที่คุณถ่ายเร็วแนะนำว่าเป็นโหมด auto น่าจะดีกว่านะครับ เอาละเห็นมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมื่อเราต้องมาใช้การถ่ายภาพจริงนั้นเป็นอย่างไร แต่ก่อนอื่นนิดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะกรองให้คุณดูกล้องหน้าปกติ นี่คือกล้องหน้าปกติของมันนะครับ ก็จะมีขนาด 8 ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายวิดีโอนะครับ ได้สูงสุดถึง 4K เลยทีเดียวนะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคมาก แต่ว่ามันไม่มีเอฟเฟกต์ละลายหลังอะไรมาให้ ก็คือมือถือ Sony นั้นก็ เปรียบเสมือนกับ iPhone นั่นแหละ ก็คือมันทำได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเองครับ
อันนี้ทดสอบวิดีโอนะครับในเลนส์ของมุมกว้างนะครับ ซึ่งมุมกว้างมันก็สามารถที่จะ ซูมแบบ crop เข้าไปได้อีกถึง 3 เท่านะครับ ก็จะประมาณนี้ เลนส์ที่ 2 ของ Sony นะครับ ก็จะเป็นเลนส์ระยะปกติ เราสามารถที่จะซูมได้ในแบบนี้นะครับ ก็จะ crop ได้สุดถึง 3 เท่า แต่ว่าภาพมันก็จะแตกนิดนึง อันนี้เป็นเลนส์ telephoto นะครับได้เป็นแบบ optical zoom 3 เท่านะครับ แล้วก็สามารถที่จะซูม crop เข้าไปได้อีกนะครับ ก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าทั้ง 3 เลนส์นั้นสามารถซูมเข้าไปได้ 3 เท่าทั้งหมด แต่ว่าจะเป็นระยะของเลนส์นะครับ ทดสอบนะครับ อันนี้เป็นการถ่ายวิดีโอด้วยโหมดกลางคืนนะครับ ก็คือเราไปถ่ายที่แสงน้อยนั่นแหละ ของ Sony Xperia 5 Mark II นะฮะ ผลงานออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทดลองถ่ายวิดีโอนะครับ อันนี้เป็นสภาพแสงปกติของ Sony Xperia 5 Mark II นะครับ ซึ่งเป็นมือถือเรือธงจาก Sony นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สยามพารากอนนะฮะ แล้วก็เดินดูกันว่าสิ่งที่คุณจะได้เห็นนั้นเป็นอย่างไรนะครับ แต่ถ้าที่เห็นจากกล้องนั้นค่อนข้างแบบสว่างมากพอสมควรนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมพูดอยู่แล้วก็ยังมีการพูดของ PC ด้วยนะฮะเพื่อรู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ทดลองการถ่ายวิดีโอนะครับ อันนี้เป็น Sony Xperia 5 Mark II นะครับ โดยเราถ่ายในที่แสงน้อย เมื่อกี้คุณได้พบกับในที่แสงปกติไปแล้วนะครับ ตอนนี้ในที่แสงน้อยผลที่ได้ก็คือภาพนั้นหน้าผมก็ยังคมชัดอยู่นะครับ แต่ว่าข้างหลังนั้นก็จะไม่เห็นเลย แล้วถ้าเราหันมาทางไฟ แบบนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไฟอ่ะจะไม่ได้เห็นรายละเอียดอะไรมากมายเท่าไหร่นัก แต่ว่าหน้าเราจะมืดไปเลยนะฮะ ยิ่งผมเข้าใกล้ไฟมากเท่าไหร่นะครับ คือด้วยความที่กล้องมันก็ไม่ได้เลนส์มุมกว้างมากมายนักนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของหน้าผมค่อนข้างที่จะเฟรมไปเลยนะฮะ แต่ว่าไมโครโฟนนั้นก็เป็นสิ่งที่ไว้ใจได้เสมอสำหรับ Sony เพราะว่าต่อให้ผมนี่ยื่นสุดแขนแล้วนะครับ เสียงออกมาก็ยังโอเคอยู่นะครับ
ในส่วนเรื่องของสเปคแล้วก็การทดสอบประสิทธิภาพนะครับ ผมได้ทดสอบโดยใช้ AnTuTu นะครับ ก็ทำอยู่ได้ที่ เท่านี้ครับ 46,519 คะแนน ถือว่าก็ไม่ได้สูงอะไรมากมาย แล้วก็ไม่ได้เตี้ยจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสเปคของมันนั้นเป็นอย่างไรนะครับ สเปคของมันเริ่มต้นจาก Qualcomm Snapdragon 865 นะครับ รองรับ 5G แต่ว่า 700 เท่านั้นนะครับ ในประเทศไทย แล้วก็มาพร้อมกับ RAM 8 กิกความจำในตัว 256 กิกนะครับ แล้วก็มี ตัวของ microSD เพิ่มได้ด้วย รองรับ Wi-Fi 6 Bluetooth เวอร์ชัน5.1 แล้วก็ ยังมาพร้อมกับ การถ่ายวิดีโอ 4K 60 frame rate แบตเตอรี่ขนาด 4,000 มิลลิแอมนะครับ รองรับกำลังชาร์จไฟนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 20 วัตต์ด้วยกันครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างแรงมากเลยทีเดียว แล้วด้านอื่นๆจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยครับ ส่วนในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ก็จะเห็นปุ่มตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นปุ่มที่เราสามารถเข้าไปจัดการในเรื่องของ การปรับประสิทธิภาพในการเล่นเกมนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของไมโครโฟนอะไรต่างๆ แล้วก็รวมถึง power control นะครับ เราสามารถสั่งเปิดได้นะครับ แล้วก็มี focus mode นะครับ focus mode ก็คือเรื่องของ การจัดการเรื่องของแรมแล้วก็เกี่ยวกับสเปคอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าค่อนข้างทำได้เยอะมากนะครับ นอกจากนี้มี Search มี Capture มี Record นะครับ พร้อมกับนี่ครับไอตัวปุ่มตัวนี้ก็คือเราสามารถที่จะกดเป็นไอคอน หรือว่าจะเป็น เลือกเป็น push down อะไรเงี้ย ถ้าเลือกเป็นอีกอันหนึ่งเนี่ย มันจะทำให้การกดนั้นยากขึ้นนิดหน่อย นะครับ นี่ แค่นั้นเองนะครับ โดยปุ่มต่างๆ ตัวนี้สามารถย้ายได้นะครับ ข้อดีของตัวนี้ครับ ต่อให้เป็นเกม Forza Horizon เกม Asphalt 9 Legend นะครับ ไม่ใช่ Forza นะครับ Forza ไปเล่นในคอมนะฮะ อันนี้ก็จะทำให้ความลื่นไหลของตัวหน้าจอนั้นก็ยังปรากฏอยู่ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากเลยทีเดียวนะฮะ นี่เดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมนี้กันว่า ประสิทธิภาพออกมานั้นเป็นอย่างไรนะครับ ขออนุญาตเลือกรถก่อนนะฮะนี่โอเค เดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ ตอนนี้เราเข้าเกม Asphalt 9 Legend กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง หน้าจอของมันเป็น 120 ถ้าที่ผมตอนนี้เห็นก็คือว่าความลื่นไหลของภาพนั้นถือว่าทำได้ดีมาก แล้วก็เรื่องของการ touch อะไรต่างๆเนี่ยลงตัวนะครับ แต่ว่าในวิดีโอนั้นเป็น 30 frame rate ก็อาจจะมีความกระตุกบ้างนะครับ เป็นเรื่องธรรมดา ดังนั้นถ้าสมมุติว่าคนที่ซื้อมาใช้เพื่อการเล่นเกมตัวนี้ก็ถามว่าหวังได้ไหม หวังได้ครับ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นมือถือเพื่อเน้นความบันเทิงมากกว่า แรมของมันก็เลยอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับพวกมือถือที่เป็น flagship ทั่วไป แต่ว่าถามว่า8 กิกเพียงพอไหมก็เพียงพอนะครับ ก็ขาย memory ในตัวให้เก็บภาพอะไรพวกนี้น่าจะดีกว่าอยู่แล้วครับ เอาละครับนี่ก็คือเป็นอีกมือถือตัวหนึ่งที่ผมมองว่าถ้าซื้อมาเล่นเกมก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ อย่างไรก็ตามก็ คู่แข่งของมันก็เยอะอยู่นะครับ ก็ลองเลือกดูกันนะครับ ส่วนในเรื่องของการเชื่อมต่อครับ อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่สเปคแล้วว่าตัวนี้รองรับ 5G แต่ไม่รองรับคลื่น 2006 ซึ่งประเทศไทยเปิดให้บริการไปแล้ว ดังนั้นมันก็จะเหลือแค่ 4G แล้วก็ตัวของ GPS AGPS ทำงานได้ลงตัวมาก ทีนี้แล้ว 4G มันเร็วไหม มาดูกันนะครับ อันนี้เป็นการใส่ค่ายสีเขียวนะครับของค่ายหนึ่ง เห็นอยู่แล้วละว่ามันคือค่ายอะไรนะครับ ก็แน่นอนว่าในการกด Connect ของตัว 4G ก็จะต้องทำใจครับว่ามันจะไม่ได้มาเร็วปรื๊ดปราดเหมือน 5G ซึ่งความเร็วที่ได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าอยู่ประมาณ 300 200 กว่านะครับ เกือบ 300 แล้ว ก็เรียกได้ว่าอ่ะมันก็ยังหยวนหยวนให้อยู่นะครับสำหรับตัวของ 4G ก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่แล้วก็ความเร็ว เพราะว่าถ้าเป็น 5G นั้นข้อดีของมันก็คือเรื่องของการปิงนั้นน้อยครับ ดังนั้นสถิติที่ออกมานะครับ ก็อย่างที่เห็นครับว่าถ้าเป็น 5G จะปิงน้อยกว่านะครับ แค่นั้นเองครับ ในเรื่องของการทดสอบแบตเตอรี่นะครับ ในตัวของ Sony Xperia 5 Mark II นะครับ ก็ทำได้อยู่ที่ 16 ชั่วโมง 26 นาทีนะครับ ถือว่าทำลายสถิติมือถือของ Sony ในเรื่องของแบตเตอรี่ไปเลยนะครับ เพราะว่าเครื่องของมันนั้นก็มีแบตเตอรี่ที่เขาบอกว่าปรับปรุงขึ้นกว่ารุ่นเดิมนะครับ แต่ผมก็ถือแล้วก็เอ๊ะก็เบาขึ้นนะครับ อยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์ด้วยกันอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของแอปพลิเคชันในการควบคุมนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันนั้นก็คืออยู่ตรงนี้ มันจะมีโหมดชื่อว่า Stamina นะครับ ซึ่ง Stamina นั้นก็มีหน้าที่ในการจัดการเกี่ยวกับการวางแผนพลังงานมาให้นะครับ แล้วก็จะมี Battery Care ซึ่งทำงานอัตโนมัติ ถ้าคุณชาร์จในเวลานอนเนี่ย มันก็จะโฮไว้ถ้าเป็น 80%แล้วก็จะทำให้เต็มในช่วงเช้านะครับ สามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็จะมีการแสดงผลแบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์พร้อมกับ Adaptive Battery นะครับ โหมดต่างๆนั้นก็คือก๊อป Android มานั่นแหละทุกประการเลยนะฮะ แต่ว่าไม่มีโหมดจัดการอัจฉริยะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองกับการใช้ 5G ว่ามันเป็นอย่างไรกันนะครับ เรียกได้ว่า Sony ก็ยังคงทำมือถือออกมาได้ดีในเกรดของมันนะครับ เพราะว่าในกลุ่ม 25,000 เนี่ย ขนาดของมันเล็กที่สุด แล้วก็มีศักยภาพต่างๆที่เรียกได้ว่าทำงานได้ดี รวมถึงระบบชาร์จไฟที่มีการถนอมแบตเตอรี่มาให้ พร้อมกับกล้องที่พูดเลยว่าการทำงานของระบบเนี่ยไม่ได้ถึงกับแย่ แต่ว่าโหมดของมันเนี่ยอาจจะดูแบบ confuse ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงสำหรับบางคนนะครับ อย่างไรก็ตามราคาของมันนะครับ 25,900 บาท แค่ pre-order ก็หมดเกลี้ยงไปในพริบตาแล้วนะครับ เพราะว่าสาวกของ Sony นั้นเหนียวแน่นมากๆ ก็เป็นอีกมือถือตัวหนึ่งถ้าถามว่าใช้ดีไหม ใช้ได้ดีเหมือนกันครับ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องทำใจในเรื่องของปุ่มที่อยู่ด้านข้างว่ามันจะค่อนข้างจะ เรียบ แล้วก็บางทีก็กดแล้วยวบไปนิดนึงนะครับ ถ้าปรับให้มันแข็งขึ้นอีกหน่อยจะดีมาก แล้วก็ในเรื่องของการอัปเดตนั้น Sony ผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่หรอกมันอัปเดตได้ไกล เพียงแต่ว่าผมค่อนข้างห่วงในเรื่องของโหมดกล้องต่างๆเนี่ยที่มองว่าเอ้ยมันความซับซ้อนของมันค่อนข้างที่จะเยอะ ดังนั้นใครใช้เนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นมือสมัครเล่น beginner เนี่ยเข้าโหมด Camera ไปเลย แต่ถ้าสมมติว่าอยากจะเล่น Turn Pro นะครับ ก็คือมีโหมด Pro ให้เลือก 2 อันทั้งวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งก็ลองพิจารณาและปรับดูกันดูครับว่าคุณรับได้หรือเปล่ากับพวกเหล่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่กับคลิปรีวิวในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ รายละเอียดต่างๆ นั้นอาจจะมีรีวิวใน itcoolgang.com แล้วก็ใน facebook.com/biglifebox ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามทั้ง 2 ช่องทางนั้นด้วยครับ